สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เวลา อุ๊ย โทษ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 มด วันนี้เวลา 16 นาฬิกากว่าๆนะคะ เราก็ออกมาชม ท้องฟ้ายามเย็นอีกนะคะ เราจะจับภาพอากาศ ภูมิอากาศทาง ภาคอีสานให้ชมนะคะเพื่อนๆ รายงานภูมิอากาศนะคะ ภูมิอากาศบ้านเราก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ โอ้ยนกนกนก จับไม่ทันเลย นะคะ เมฆก็จะลอยเกลื่อนท้องฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักหน่วงพร้อมกับ เสียงฟ้าร้องนะคะ ทำให้ บ้านเรา ได้รับความชุ่มเย็นไปทั่วๆกันนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ เราจะจับว่านกนกนกบิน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 บนอาคารหลังอาคารนะคะ ก็ นี่นะคะ <sighs> สดชื่นเนาะ เราจะรีบเก็บภาพนี้ก่อนที่จะเทลงมาอีกรอบสองนะคะ บรรยากาศดีมากครับ ลมนะคะลมลมลมเนาะ นี่ก็คือสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ในแถวนี้นะคะ เนี่ยโชว์ให้เห็นเลย ฟ้าร้องนะคะเพื่อนๆ ฟ้าร้องนะคะ มันก็ไว ต้องให้เห็นต้นไม้เนาะ เห็นต้นไม้เมื่อไหร่เราโอ้โหสดชื่นไปหมดเลยเนาะ ลมเอื่อยเอื่อยมาพัดแรงเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว นะคะ อีกหน่อยฝนก็เทลงมา อีกหน่อยฝนก็เทลงมานะคะ ลอดรั้วผ่านไป ลอดรั้วผ่านไปดู เจ้าของบ้านมาอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของบ้านไม่อยู่ เจ้าของบ้านกำลังถือกล้องอยู่ เราข้ามมานาข้างๆนะคะ เราจะพามาชมบริเวณกว้างๆนะคะ จะได้สอดสายกล้องให้ดูพื้น ภูมิอากาศนะคะ ชอบค่ะชอบมากเลยอากาศแบบนี้เนาะ นำมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ ที่ไหนๆก็คงจะเป็นแบบนี้เนาะช่วงนี้เนาะ แต่ช่วงนี้ แต่คิดถึงภาคใต้เนาะ คิดถึงภาคใต้มากเลย คิดถึงเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้เนาะ เวลาที่ฝนตกน้ำท่วมมากๆเข้าเนี่ย น้ำก็จะท่วม ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพกันนะเพื่อนๆนะ ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะ บ้านเราเนาะอยู่ใต้ฟ้า นะคะ เขียวชอุ่มนะคะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากอีกแล้ว สูดอากาศให้เต็มปอด นอนหลับให้สบายนะคะเพื่อนๆ นอนให้หลับนะคะ ไม่ใช่นอนให้สบาย <laughs> อย่าเข้าใจอะไรผิดนะคะ นอนหลับให้สบาย ฝันดีดีนะคะ นอนหลับฝันดี นะคะ มองพืชพันธุ์สีเขียวแล้วมันชุ่มใจนะคะ ชื่นใจด้วย ไม่ใช่ชุ่มใจอย่างเดียว ชุ่มชื่น อุ้ยอุ้ยนกนกนก นะคะ ก็จะมีเข้ารางของดวงอาทิตย์นะคะ ให้เห็นอยู่วับแวมแวมเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ ยามเย็นของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทางนี้เมฆกระจายแล้วนะคะ เมฆกำลังเคลื่อนตัวนะคะ กระจายแล้วค่ะ กระจายไปรวมกลุ่มหรือว่ากระจายลอยออกไปสู่ ท้องที่ใหม่ก็ไม่รู้เนาะ โอ้เสียงฟ้าร้องเพื่อนๆได้ยินไหม ไปฟังเสียงฟ้าร้องเนาะ สดชื่นกันพอแล้วนะ สดชื่นกันพอแล้วเนาะ รักษาสุขภาพนะคะทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ